สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sawai ฟรีสไตล์เด้อพี่น้อง ที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ตอนนี้ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่า มื้อนี้จะพามาชมสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงเด้อพี่น้อง เห็ดหลินจือแดงป่า เป็นลักษณะจั่งแบบนี้แหละพี่น้องป้องปาย นี่เขาว่าเอิ้นว่าเห็ดหลินจือ แต่นี่เป็นเห็ดหลินจือแดงป่า บ่แม่นเกิดที่ปลูกตามฟาร์ม ตามที่เพิ่นเพาะพันธุ์ขายเนาะ อันนี้เกิดโดยธรรมชาติตามป่าไม้ตามตอไม้ ลักษณะเป็นแบบนี้อะพี่น้องป้องปาย สมุนไพรเพื่อสุขภาพ บำรุงร่างกาย แก้หลายๆ อย่าง พวกมะเร็ง มีเคสมะเร็งนำพี่น้อง อันนี้เป็นสมุนไพรเกิดโดยธรรมชาติตามตอไม้ ช่วงนี้หน้าฤดูฝนมันจะเกิดดีๆ แต่ถ้าหน้าแล้งจะบ่ค่อยมีแล้ว ตายเบิด จะเกิดตามหน้าฤดูฝนเด้อพี่น้อง สำหรับใบเขียวๆ ที่กำลังเห็นอยู่ก็คืออีกสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ก็คือว่านขันหมากเศรษฐี เป็นต้นขันหมากเศรษฐีปลูกมา 2-3 ปีแล้ว บ่ใหญ่จักเทื่อ สงสัยบ่พอฝุ่นบ่พอปุ๋ย ปลูกไว้ธรรมชาติ ปกติต้นไม้เพิ่นจะอยู่ตามภูตามเขา บ่ได้อยู่ตามพื้นราบ ตามป่าตามดอน บ้านนอกบ้านนา บ่ค่อยมี นอกจากมาปลูกไว้ตามฮั้วตามสวน แต่ก็บ่ใหญ่อุดมสมบูรณ์คือเกิดธรรมชาติในป่าดอก แต่อันนี้ก็เป็นดอกเห็ดหลินจือแดงเด้อพี่น้อง ดอกเห็ดจือแดงกำลังออกใหม่ๆ อ่อนๆ อยู่ ขอบดอกเป็นขาวๆ อยู่ มีโอกาสที่ใหญ่ส่ำฝ่ามือก็ได้ อันนี้ดอกแก่แล้วตัวนี้ อันนี้เป็นหลินจือแดงที่ดอกแก่ สรรพคุณก็ไปเกี่ยวกับพวกมะเร็งพวกต่างๆ พวกเบาหวานความดัน บำรุงร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะ ต้มกิน ใส่สดๆ หรือว่าตากแห้งต้มกิน ทุกมื้อเพิ่นจะมีแบบสกัด สารสกัดใส่แคปซูลก็มี มีขายตามร้านขายยาทั่วๆ ไป ตามห้างสะดวกซื้อก็มีขาย สำหรับแคปซูลเห็ดหลินจือแดง สรรพคุณอยากรู้เพิ่มเติมก็พุ้นละ ค้นหาทางยูทูบ จะมีหลายหมอหลายครูเพิ่นบอก เพิ่นวิธีใช้วิธีการรักษาโรคหยังแหน่ อันนี้เพียงแค่มานำเสนอหรือว่ามาชม วิถีของการเกิดของเห็ดหลินจือเกิดตามป่าตามดง มันเกิดจั่งใดนั่นนะพี่น้อง เห็ดหลินจือจะเกิด ส่วนมากจะเกิดตามตอไม้เด้อพี่น้อง จะบ่เกิดตามพื้นดินทั่วไปคือเห็ดทั่วๆ ไป เห็ดระโงก เห็ดปวก หลินจือจะเกิดตามขอนไม้ ตอไม้ ที่เน่าที่ผุแล้ว จะมีเห็ดหลินจือเกิด บางหม่องจะเกิดหลายๆ ส่วนมากจะเกิดตามตอขาม ตอแดง ต้นแดง ต้นขาม เพิ่นจะนิยมมาเฮ็ดยา ไปทำยาเนาะ นี่ก็ต้นสันหมากเศรษฐี ปลูก 2 ปีได้ส่ำนี้แหละพี่น้องป้องปาย มันบ่งามปานใด บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่น นี่เห็ดหลินจือน้อยกำลังเกิด กำลังแตกหน่อแตกดอกใหม่ อีกบ่โดนก็คงสิดอกใหญ่ อันนี้ดอกใหญ่แล้ว แต่บ่ทันแก่อยู่ ขอบยังขาวๆ อยู่ ถ้าเพิ่นแก่เพิ่นจะขอบสีน้ำตาล สีคือกัน สีออกแดงๆ น้ำตาลเด้อพี่น้อง มื่นเรียบทางหลังเพิ่นว่ามันเคลือบแลกเกอร์ไว้ เป็นคลื่นๆ จักหน่อย เป็นหยักๆ เป็นคลื่นๆ อันนี้ก็มีขายาวพอสมควรอยู่ สีคล้ายๆ กับหลินจือที่เพิ่นปลูกขายตามฟาร์มเพิ่น ตามที่เพาะเห็ดขาย มันจะมีหม่องเพาะเห็ดหลินจือขายโดยเฉพาะ กิโลหนึ่งก็หลายร้อยหลายพันเป็นพัน เพราะว่าเห็ดมันแห้งมันจะเบาเนาะ เก็บไปตากไปอบไว้ ใช้ได้หลายปี สรรพคุณก็เคยที่บอกเนาะ ใช้รักษาพวกมะเร็งทุกชนิด ทุกอย่าง ทุกระดับ ทุกขั้น ใช้ต้มกิน หรือจะซื้อเป็นแคปซูลก็ได้ เพิ่นสกัดเอาแต่เฉพาะสารที่กาจากเห็ดหลินจือ บรรจุแคปซูล หรือจะไปดองเป็นยาดองก็ได้เด้อพี่น้องป้องปาย ผู้มักดอง ใส่เป็นยาดอง เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย แก้ปวดเมื่อย แก้ภูมิแพ้ มีสารต่อต้านสารอนุมูลอิสระนำ ที่ก่อให้เกิดมะเร็ง วิธีกินก็เอาไปตากแดดซะก่อน ซอยๆ เป็นตอน เป็นตอน ตอน ตอน มาต้มกินต่างน้ำ สำหรับสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงป่าเนาะ ดอกนี้กำลังเกิด กำลังสิงาม ถ้าเกิด เกิดติดต่อกัน สำหรับเห็ดหลินจือแดง บางอันจะขายาวๆ ขาคืบนี่เด้อพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่แต่ว่าขายาว อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง เห็ดหลินจือแดงป่าคือกัน ตัวนี้ขาก็บ่ถือว่ายาว พอๆ กับที่เพิ่นปลูกขายตามฟาร์มเพิ่น ตามสวนเพิ่นปลูกเห็ด ก็ขายาวประมาณนี้ เพิ่นจะขายถุงละ 100 กว่าบาท ถ้าสำเร็จรูปแล้วเนาะ สำหรับผู้เป็นเบาหวาน แผลเรื้อรัง แผลบ่หายจากแผลเบาหวาน ก็ใส่เห็ดหลินจือแห้งนะพี่น้อง ป้องปายฝน ฝนน้ำขุ่นๆ ทาแผล รักษาแผลที่เกิดจากเบาหวาน แต่แผลถืกจากมีดพร้าอีโต้บ่รับรองคุณภาพเด้อ อันนั้นต้องไปหาหมอเย็บ <laughs> ต้องเข้าหาหมอเย็บอย่างเดียว แผลถืกมีดถืกพร้าอีโต้ อันนี้เฉพาะแผลที่เป็นเกิดจากเบาหวานเนาะ ผู้ที่เป็นเบาหวาน มีแผลเรื้อรัง ใส่เห็ดหลินจือแดงฝน ฝน ฝนกับหิน ก็เอาทา ทาที่แผลที่เปื่อย ที่แผลเกิดจากเบาหวาน และจะแห้ง สำหรับเห็ดหลินจือแดงเนาะ มื้อนี้จะมานำเสนอสมุนไพรพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่ง มีมาแต่โบราณโบราณ ประเทศจีนมาใช้กันมาเป็นพันๆ ปีมาแล้ว สำหรับสมุนไพรเห็ดหลินจือแดง สำหรับการฝนใส่น้ำทาแผลเบาหวานนี่เคยประสบกับคนใกล้ตัวมาแล้ว ได้ผล นี่ก็ลองๆ เบิ่งเด้อ ผู้ใดเป็นแผลจากเบาหวานเนาะ แต่ว่าแผลจากมีดพร้าอีโต้ฟันบ่รับรองหรือบ่รับรอง ต้องเย็บอย่างเดียว ต้องเย็บอย่างเดียว อันนี้มาเบิ่งดอกน้อยๆ ดอกกำลังเกิด เห็ดหลินจือแดง ตัวนี้ดอกแก่ พอเก็บแล้วตัวนี้ เอาไปอบแห้งไว้ก็ดี ถ้ามีผู้มีเครื่องอบเนาะ ถ้าบ่มีก็ตากแห้งธรรมดา หรือเก็บไว้ในที่แห้งๆ ที่บ่ชื้นก็ได้คือกันเด้อพี่น้อง เก็บใส่ขวดใส่โหลไว้
ท้ายคลิปนี้ก็จะมา
จะมาเบิ่งอันตอนที่สำเร็จรูปแล้ว ขายเป็นถุงเป็นถุงแล้ว
เห็ดหลินจือแดงเนาะ
ที่สำเร็จรูป
ที่เขาทำสำเร็จรูปมาเรียบร้อย อันนี้เป็นเห็ดหลินจือที่เขาปลูกเขาเพาะพันธุ์ มันเห็ดหลินจือธรรมชาติเด้อพี่น้องท่านผู้ชม อันนี้คือเห็ดหลินจือที่เขาปลูก เขาเพาะพันธุ์ขาย บ่แม่นเห็ดเตอตามธรรมชาติ อันนี้ที่เขาเพาะพันธุ์ขายเด้อพี่น้อง เห็ดหลินจือแดง ถุงนี่ก็ประมาณ 100 กว่าบาท ถ้าบ่ได้สนใจก็บอกเลย <laughs> มีเบอร์โทรให้พร้อม มีไลน์นำ แอดไลน์ไปเลย เห็ดหลินจือแดง โดยเกษตรปลูกเอง ถุงนี่ 100 กว่าบาท ถ้าซื้อตามร้านขายยาในเมืองอุบลก็ประมาณถุงละ 100 ถุงละ 100 เขาใส่ถุงบรรจุประมาณนี้ละ ถุงละ 100 ในร้านขายยา ร้านขายยาสมุนไพร เฉพาะในเมืองอุบลจะมีขายอยู่ถุงละ 100 ละ 100 เคยซื้อมาใส่ ซื้อห้าถุงแถมถุงหนึ่ง สำหรับเห็ดหลินจือแดง ถุงประมาณ 100 กว่าบาท อันนี้บรรจุซองอย่างดี ซองกันชื้นอย่างดีเลย ข้างในจะมีสารดูดความชื้น เก็บไว้นาน เก็บไว้โดนบ่เสียหาย สำหรับเห็ดหลินจือแดงเนาะ สรรพคุณก็จะได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว อันนี้จะมาไขเบิ่งมีเป็นจั่งใดลักษณะที่ข้างในมัน ทำการเปิดซองเลยพี่น้อง สิพามาเบิ่งเห็ดหลินจือแดง สมุนไพรมหัศจรรย์ เพิ่นว่า ต้นตำรับสงสัยมาจากประเทศจีน ฟังชื่อคล้ายๆ เป็นภาษาจีนเนาะ หลินจือ หลินจือ ประมาณนี้นะ ถุงละ 100 กว่าบาท นี่คือเขาเพาะพันธุ์ปลูก เห็ดหลินจือแดง ตอนเอามามันจะเป็นตอนใหญ่ๆ อันนี้มาซอยเอาเองอีกต่างหาก เวลาต้มมาใส่ต้มประมาณห้าหกชิ้นประมาณนี้ ก็จะเข้มข้นแล้วนี่ ต่อน้ำประมาณลิตรกว่าๆ ลิตรครึ่ง ประมาณหกเจ็ดตอนประมาณนี้ ต้มกินจนน้ำจืดเด้อพี่น้อง จนน้ำจืด กินทุกมื้อจนน้ำจืด จะมีรสชาติขมๆ จักหน่อย กินข้าวแซ่บนอนหลับ แก้ปวดเมื่อยปวดเส้นปวดเอ็น เกี่ยวกับเคสมะเร็งทุกชนิด เบาหวานความดัน ปรับสมดุลให้แก่ร่างกาย ภูมิแพ้ต่างๆ เนาะ อันนี้คือเห็ดหลินจือเด้อพี่น้อง อันนี้เห็ดหลินจือที่เขาเพาะปลูกเพาะขาย บ่แม่นเห็ดจือตามธรรมชาติ แต่ลักษณะคล้ายๆ กัน อันนี้ที่เขาอบ อบมามันจะบ่เสียง่าย บ่เกิดรา บ่เกิดหยังง่าย ใส่สารดูดความชื้นนำ อันตัวนี้เป็นสารดูดความชื้น สารซิลิก้า ดูดความชื้น ห้ามกิน อันตราย อันตราย บ่แม่นเม็ดน้ำตาลเด้อพี่น้อง อันนี้พามารีวิวมาเบิ่งเห็ดหลินจือแดง ที่เขาทำสำเร็จรูปแล้ว ประมาณนี้ 100 กว่าบาท ถ้าเป็นคือเป็นขายเป็นกิโล โลละ 1,000 กว่าบาท เพราะมันเบานะ ตากแห้งมันจะเบาๆ แล้วต้มก็ใส่ประมาณสี่ห้าหกตอนนี่แหละพี่น้อง ตอนขนาดนี้ ตอนขนาดนี้ห้าหกตอนก็พอแล้ว ต่อน้ำประมาณลิตรครึ่ง เข้มข้น น้ำเหลืองงาม หรือจะไปดองก็ได้ ก็ได้คือกัน สำหรับเห็ดหลินจือ เฮ็ดเป็นดองก็ได้ ยาดองเห็ดหลินจือเนาะ สรรพคุณก็หลากหลายมากมาย ค้นหาทางยูทูบก็มีบอกรายละเอียด หลายหมอหลายเพิ่นแนะนำทางยูทูบ อันนี้ก็มานำเสนอรีวิวให้เบิ่ง เห็ดหลินจือแดง อันนี้ต้มได้หลายเทื่อ เป็นสิบๆ เทื่อ เพราะว่าใส่บ่หลาย ประมาณสี่ห้าหกตอนประมาณนี้ ก็น้ำเข้มข้นแล้ว ต้มจนน้ำจืดเด้อพี่น้อง จั่งเอาถิ่ม ใส่กระติกน้ำร้อนต้มเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จากช่อง Sawai ฟรีสไตล์ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม กดฝากคอมเมนต์ไว้นำ ถ้าสนใจเห็ดหลินจือก็ติดต่อไปตามนี้ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นแต่บอก <laughs> อยากให้รู้ ผู้ใดอยากสนใจ มีเบอร์โทร มีไลน์ติดต่อ ถุงนี้ประมาณ 100 กว่าบาทเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง จะมีนำเสนอให้เบิ่งต่อๆ ไป สำหรับนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ